สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ เราจะไปตลาดกันนะครับ จำได้ไหมว่าใครเอ่ยนะครับ <laughs> ทักทายกันหน่อยแล้ว จำได้ไหม <laughs> ตอนนี้เราจะไปตลาดกัน พี่น้องว่าผมจะกล้าเข้าตลาดวะนะฮะเดี๋ยวดูกันนะ มาเลย ใกล้ถึงตลาดแล้วครับ
ให้มันไหลไปบ่ได้วะ
มาตลาดกัน
พอมันไหลอ่ะ
นะฮะตอนนี้ เราอยู่ท่ามกลางตลาดนะฮะ มาตลาดครับพี่น้อง ไข่ปิ้งครับไข่ปิ้ง
3 อัน 10 บาทจ้า
9 บาท
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราซื้อไข่ปิ้งนะครับ
ใช่อะไร
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับ ช่องบอยฮอยพิณด้วยนะครับ จะพาไปเบิ่งเชียงคานครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็พาเข้ามาชมเชียงคาน ยุค สมัยที่ เมื่อนี้เงียบครับเมื่อนี้ ปิดหมดเลย หน่อยครับ เงียบมาก นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีเลยเงียบมากเลย ยูฮู อย่างน้อยๆก็ ดู เยอะแยะเลยครับ มาเที่ยวกันนะครับ ไปซื้อเสียครับพี่น้อง ก็ยังมีคนขายครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับ ดูไม้เก่าไม้เก่า บ้านไม้เก่าน่ะงามวะ ใครที่ยังไม่เคยมาเดินนะครับมาเดินเชียงคานได้เลย สวยสวยแน่นอน รับประกัน นี่ น้องโบนะครับก็ ขับรถไฟฟ้า ชุด
นี่ไงหมวกที่ซื้อร้านนั่นน่ะ ใส่ได้บ่
วันนี้ภารกิจก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน ที่ติดตามช่องบอยฮอยพิณนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อให้กำลังใจ และชมคลิปต่อๆไปนะครับ ว่าทำอะไรนะครับ ช่วงเริ่มต้นใหม่ก็ยังไม่รู้จะ ทำอะไรอยู่นะครับ คิดไอเดียยังไม่ค่อยออก <laughs> บ๊ายบายครับ